บรรยากาศหน้า หน้าโรงพยาบาลเมืองทุกคนศูนย์ รอบๆรอบๆสถานที่ที่ป้าจุ๊บพาคนป่วยมา ฝังเข็มค่ะทุกคนสถานอะไรนะเดี๋ยวนะคะทุกคน บิ๊กช็อป ที่พักผ่อน ลมลมค่ะทุกคนลมดีลมดี ลมดีมาก บรรยากาศใกล้เที่ยงค่ะที่จันทบุรีค่ะทุกคนที่ตัวเมืองจันทบุรี ด้านหน้าศูนย์การ เอ่อ ก็จะมีร้านค้าให้เรา ซื้อข้าวของกินได้ถ้าเราหิวเนาะสำหรับคนที่มาทำการนวดแผนไทยแล้วก็ฝังเข็มนะคะทุกคน ก็จะมีตรงนี้ไม่ต้องไปหาไกลมาก โรงพยาบาลเมือง ที่เขาทำกายภาพบำบัดนะคะทุกคนที่ที่จันทบุรี โรงพยาบาลพระปกเกล้า สวยเหมือนกันนะคะทุกคน อัน ตรงนี้จะเป็นที่ฝังเข็มแล้วก็ ทำนวดแผนไทยค่ะทุกคน ตรงที่ป้าจุ๊บยืนอยู่เนี่ยนะคะทุกคน ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆค่ะทุกคนรอบๆเนาะ ตอนใกล้เที่ยงนะคะทุกคนก็จะเดิน มาซื้อข้าวซื้อของกินกันตรงนี้แหละค่ะเพราะมันไม่ไกล มันก็ไกลไกล มันก็ไกลในเมืองนิดนึง ก็อยู่ที่ตัวเมืองนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วแต่ใครจะขยัน อ่าเนาะบางคนก็ไม่อยากเสียเวลาขับรถเข้าไป เอาตรงหน้าที่ทำงานนี่แหละ ก็ ตรงนี้ก็จะมีแต่อะไรนะสาธารณสุขทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแถวๆเนี้ย เกี่ยวกับ สาธารณสุขนี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลมแรง จ้ะ เกดกินนมเปล่า ฮะ หรือไปกินบ้าน นมอ่า